เดี๋ยวสิมาที่บอก
สินอนไปนอน
โอ้ย
เขาเขาเคยเอาน้ำปูอื่น
เดี๋ยวลงเองเพิ่นลงเองเพิ่น
ตะย้ายเอาศาสตร์เอาศาสตร์
ลืมมาไปนอน
ปูอือกับตกศาสตร์เอาเจ้าของสิ่งนี้ใช่ไหม
บริษัทก็รับตั้ง
ถือว่าจะยกให้
สยนะก็ยังโคตรก็ก็ยังนะ
ปูนี่ก็ได้จังใจลูกหลานเนาะบดพร้อม
ลูกกับสามหอมนั่นหัวแป๊มๆมีเป็นสี
อ่อนค่ะคอยแนวบ้านให้ใช้เย็น
มือสีบดบดบด
ถอยถอยก็กระดานดำกำลังสิย่าง
อ๋อกระดานดำนั้นไป
ปู่อือเจ้าค่ะ ลูกหลานจะขอบุญบารมีเด้อเจ้าค่ะ ลูกหลานคือได้ยินข่าวว่าปู่อยากได้องค์อยากได้ร่าง อยากได้หมองอยู่หมองเซาอยากขึ้นมาสวดมนต์ วันนี้ลูกหลานสิขอบุญบารมี ขอสามโตเด้อ ท่านได้สามโตบริวารอยู่ณสถานที่นี้ ได้สี่แสนขึ้น ใช่ทั้งบนทั้งล่าง ลูกหลานที่พิจารณาพระบริวารพิจารณา องค์ปู่ ถ้าปู่อยากขึ้นมาลูกหลานให้สัจจะวังหันมันบ่ได้ ท่านได้สี่แสนขึ้น เพื่อนสิไปแห่มาเลย ปู่สิให้ลูกหลานได้บ่สามโตนะ ท่านอยากขึ้นมาสวดมนต์นะ อยากขึ้นมาบ่ ท่านอยากขึ้นมาโผดภายลูกหลาน ท่านอยากขึ้นมาเล่นน้ำนะขึ้นมาสวดมนต์มา มาสวดมนต์น้ำปูนะ
กระดานดำให้เพิ่นเขียน
อืม
ผู้ไว้บ่รู้บ่เห็นหรอกเรื่องเขียนแต่กระดานดำ
ที่งามๆเด้อปู่เอ้ยลูกบ่มีสติปัญญาเด้
เอาสามตัวเด้อปู่เด้อ
น่า
ตัวเก่า
ตัวเก่า
เก้า
ตัวเก่า
นำเขานำ
อันนั้นเป็นเจ็ดว่ะอันนี้มันเป็นแปด
อืม อันนี้โตมือนั่นเด้โตอยู่บ้านเด้
ห้า
ตัวเก่า
หกห้าแปดหกห้า
ข้างล่าง ข้างล่างน่ะตัวเก่า
ตัวที่เขาเอามือนั้นเด้
แปดห้าหกมา
อย่าลืมสัจจะเด้อ
โอ้ยบ่ลืมดอกปูได้สี่แสนขึ้นพู้น
ได้แล้วให้เด้ อ
ได้สี่ลูกหลานบ่ได้ผิดสัจจะเด้อลูกหลานบ่ได้ฮอดสี่แสนเด้อ
แล้ว ได้หน่อยก็บ่พอซื้อเด้
คันได้สี่แสนคันได้สี่แสนนี่
ขอสี่แสน
ผู้
คนละเด้
สิไปเอามาให้แต่ว่าบ่รวมเพิ่นดิเอาแต่ลูกหลานคนเดียวสี่แสน
อืม
แต่ว่าผู้อื่นก็ให้เพิ่นได้คือกันให้เพิ่นร่วมบุญร่วมสร้างน้ำกันเด้อ ได้ได้สามตู้พ่อปู่
ได้
ได้สามตู้พุ่นน่ะ เอา
โอ้คือสิได้หลายแล้ว
ปู่ ปู่จะผิดสัจจะเด้อ คันคันบ่ถือสามตู้นี่ลูกหลานบ่ได้ผิดสัจจะเด้อ
คันบ่ฮอดสามตัวบ่ได้ล่างนี่ปูบ่ฮอดสี่แสนเด้สองตัวหั่น บ่กล้าซื้อฮอดสี่แสนแต่มันลงทุนหลาย ต้องเอาสามตัวเด้อปูเด้อ
ได้ทั้งล่างทั้งบนแม่นบ่
เอาน้ำให้เพิ่นกินแน่ยาย
อืมอะไรนอนดิ
เป็นทำไปกินแบบอืมกินบ่ได้แล้วเนาะ
ลุกก่อนแม่
อืมปูเรื่อยอยู่
น้ำน้ำแดงน้ำเขียวเป็น
เป็นแต่ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะปูเนาะสามตัวเนาะปู อืมผู้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยู่ทางไกลก็สิได้โชคได้หมานนำเนาะปูเนาะ อืมปูอื้อแล้วพี่น้อง
ปูเนาะ
ถามเลยเว้าเลยวอน
เจ้าน่ะถาม
ค่ะ
เว้าถามโลด
เลย
ค่ะ พี่น้องเฮาอยู่ทางไกลเพิ่นก็สิได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะปูให้เกี่ยวให้ รัดไว้แน่นๆโลดเด้อปูเด้อให้กอดให้เกี่ยวไว้แน่นๆโลดค่ะหน่อย ให้พี่น้องเฮาบ่ว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศเฮาผู้เพิ่นได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้แล้วได้เห็นอีพ่อปู่แล้ว ให้เพิ่นได้สามตัวเป๊ะๆคือกันเด้อปู่เด้อ อยากได้ร่าง อยากได้สังขารหรือว่าอยากได้องค์ มาประทับสิขึ้นมาสวดมนต์ก็ให้ได้มาเนาะปู่เนาะ ถ้าสามตัวแตกจังได้ก็ได้ค่ะปู่
แม่นคันบ่ได้ตามตัวแตกก็บ่ได้ฮอดสี่แสนก็บ่ได้แหล้ว
บ่แล้วบ่ได้แล้ว
ค่ะเพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นทุนหน่อย ปู่เพิ่นก็สิซื้อหลายบ่ได้แต่คันสามตัวมาแล้วนี่จังได้ก็ ทุนหน่อยก็สิได้หลายปู่ขี่กระบองแลกสร้างมาเท่าไปปู่ เกี่ยวไว้แน่นๆเลยเด้อปู่เด้อ มั่นใจแล้วมันบ่ปูตัวนี้
อืมอืม
แปดห้าหกแปดหก
แปดหกห้า
แปดหกห้า
แปดหกห้าเนี่ยเนาะปูเนาะ มันแล้วเนาะปูเนาะมันคักแล้วเนาะ ค่ะสาธุสาธุค่ะปูพยักหน้าแล้วนะคะ
พูดเสียงชื่อลูก
ปู ปูยังไงค่ะปู
ปูยังก็
หลานพูดเสียงเอาลูก
โอ้
โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์เอาเลย
ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้องค่ะแปดหกห้าอืมบ่ลอยได้พี่น้องค่ะงวดนี้ล้าน
บ่ลอยได้ล้านเด้
บ่ลอย
เปอร์เซ็นต์ปูมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
บ่ลอยเด้อ
ปูหิวน้ำเอาน้ำให้ปูกินเสียงบ่มีแล้ว
เอาแม่เจ๊หิว
ไม่นอนกินมาได้แล้ว
อืม
นอนกับสมัครเพิ่นลุกก่อน
กันแน่น่ะ
อืม
ได้สิถามดอก
อืม ค่ะงวดนี้ปูมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็จะได้มาเฮ็ดมาสร้างเนาะค่ะตอนนี้ทางวัดก็ขาดแคลนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะทางวัดก็ยังขาดแคลนสร้างพระพุทธรูปไว้กับท่านได้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ปู่อยากได้ร่าง ประทับขึ้นมาสวดมนต์
แม่น
ก็คือได้อยากได้องค์ปู่ อือลือ
แม่น
ค่ะ
อันนี้คือปูอือลือนี่
ค่ะปู่อือลือเพิ่นอยากได้ร่าง
ปูดำยังยังบ่ทันได้ว่าจังใด
ค่ะมาประดิษฐานอยู่วัด
ปูดำยังบ่ทันได้ว่าอยากได้ล่าง
โนนประเสริฐเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
วัดโนนประเสริฐ
วัดวัดป่าวัดวัดบ้านโนนประเสริฐเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะซึ่งปู่อยากได้ล่างเนาะค่ะถ้าผู้ใดถือสามตัวตรงๆเนาะค่ะพี่น้องป้องป่ายอยู่ทางไกลทางไกลเนาะค่ะ เอฟ ซี
ส่งมาทางโทรศัพท์รถ
อยาก มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะบ้านโนนประเสริฐเนาะค่ะอยู่รัตนวาปี เนาะแม่
จังหวัดหนองคายนี่นะ
จังหวัดหนองคายนะคะรัตนวาปีจังหวัดหนองคายเฮานี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยากมารวมเฮ็ดรวมสร้างหรือว่าอยากมาเยี่ยมมายามมาฮอดวัดฮอดว่ามาเบิ่งสถานที่ที่สิ เอาร่างองค์ปู่มาประดิษฐานกับมาได้เนาะค่ะเดินทางมาได้ค่ะทางบ้านคุณพ่อคุณแม่เพิ่นยินดีต้อนรับเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากมาซอยเฮ็ดซอยสร้างก็ติดต่อทางแอดมินมาได้เนาะค่ะถ้ามาบ่ฮอดบ่ถึงมาบ่ถือก็ติดต่อทางแอดมินมาได้เนาะค่ะแอดมินสิพามาเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
แล้วแล้ว สุมาใส่หุ่นมา สีเพิ่งหันเพิ่นเขียน
สาธุเนาะปู่เนาะจังไดก็กอด ไว้แน่นๆเกี้ยวไว้แน่นๆให้มันสามตัวเป๊ะๆเนาะค่ะสิเอาองค์ใหญ่ปานใดก็ได้ปูค่ะมันสามตัวแตกค่ะหน่อย โอ้สาธุได้เนาะปูเนาะล้านเปอร์เซ็นต์เนาะปู
บ่แลนบ่
อืมก็ถามปูแล้วปูมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์แล้วดิ
จักสิว่าจังไดอีกเนาะ
ปู เพิ่นถามเพิ่นมั่นใจแล้วบัดนี้ลูกหลาน
อืม
ติมนต์ปูกับเวียงกับวังถอยล่างเด้อปู ถอยล่างลงไปเวียงไปวัง ไปสวดหาสวดมนต์มือแรง
สาธุสาธุสามตัวแตกเด้อตัวเด้อตัวเด้อ ไปละไปแล้ว พี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะฝากต้อนจากปู
เพราะว่าบางบางหัน บางหันเพิ่นก็บอกไปเอิ้นบอกกะว่าเจ็ดห้าสามเออเจ็ดห้าศูนย์มันก็ออก
อือลือเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปูอือลือเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะแปดหกห้า
อันนี้เพิ่นบอกสองตัวซั่น
เน้นย้ำที่หกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดมักชอบก็จัดคัดกระพานเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถือพิษบ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เน้นย้ำนะคะ แนวทางแนวทางนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาของคนเฮาแต่ละคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นถือกันสามตัวเป๊ะๆเจ้าของซื้อลุยเบิดก็มีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็ก่อนสิจกเงินลงทุนนี่ให้ วิเคราะห์หรือว่าไต่ตองให้ที่ถ่วนก่อนเฮาสิหยิบสิจับอีหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะการลงทุนนี่มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้ามักถ้าชอบด้วยตัวเองเนาะค่ะบ่มีผู้ใดบังคับจกเงินในกระเป๋าซื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ามักถ้าชอบก็จัดจวดจัดฟาดบึ้มไปเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อบุญภาวาสนามีก็สิได้สามโตตรงๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณ
พี่พร พี่พรอวยไปให้จักเบิดแน่นะ
ในสายท่านน้ำใจพ่อแม่พี่น้องปองไป
อวยไปทางนั้นจักเบิดแน่นะเอาคนจอยๆลงให้ได้หั่น
ทุกทุกท่านเนาะค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านโชคดีมีเงินใส่ตลอดปีตลอดไปเนาะค่ะขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ
สา
สาธุ
ธุ
สาธุ
ได้ละได้ละ
รวยสุขคนเด้อ
ได้แล้ว
สาสาธุ